สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับมื้อนี้ครับช่วงเที่ยงๆครับของวันที่ ยี่สิบหก ครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์ครับ เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับ ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ ว่าปู่ธุดงค์ครับสิได้แนวทาง อ่าตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ เอฟ ซี ครับมักชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าสัมผัสสดๆกันเลยครับกับปู่ธุดงค์ พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ครับ ปู่ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ปู่สวดมื้อใดครับปู่นี่
อืม วันพระ
มื้อวันพระที่ผ่านมานี่แม่นบ่ปู่โอ้
วันพระ มื้อนี้นะคะแอดกับพากันเดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์นะคะเนาะ หาแนวทางตัวเลขนะคะ
ครับนี่เป็นขันน้ำมนต์เด้อครับ เอฟ ซี
อ่าที่เห็นกันว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดปรับกล้องกันเด้อค่ะ มาถ่ายทำกันหลายช่องทางนะคะ มีฉบับพารวยนะคะ ผู้พาชาแนลนะคะ บ่าวกุ้งพารวยนะคะ วิไลให้โชคนะคะเนาะ
มันมืดเนาะ
อ่า เอฟ ซี ที่เห็นกันบ่นะคะ เอา อ่าเห็นเป็นตัวใดนะคะ พากันตีเอาเด้อค่ะ เลขขันน้ำมนต์ปู่นี่คันได้เฮ็ดบ่มีผาดนะคะ ปู่มักเป็นตัวใดค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้า
อืม
ห้าหกเก้า
ปู่ตามที่ปู่เคยเฮ็ดตดแบบนี้มันสิเป็นเลขหนึ่งไทยบ่แม่นบ่ปู่
มีใครก็เลขหกนั่นแหละกับเลขเก้า
อืม
อืม หนึ่งไทย
มีสองแนว
หนึ่งเก้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
บ่ปู่
อันนี้ปู่เบิ่งว่าเป็นเลขสองหรือเลขหยัง
ห้า
ห้าบ่ได้เบิ่งเป็นเลขสองแม่นบ่ค่ะ ห้า ห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกห้าเก้าห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าห้าเก้าหก อ่ะมาสิเขียนให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
บ่แน่มันอาจสิออกเบิ้ลก็อาจออกห้าหกหกก็ได้เด้อ
เขียน
ออก ห้าเก้าเก้าก็อาจออกเบิ้ล
อ่ะ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งปู่ว่าตัวนี้เป็นเลขห้าเด้อค่ะ
ครับมี ครับ มีแนวทางตัวเลขอยู่สามตัวครับในขันน้ำมนต์ปู ปูว่าเป็นห้า
จ้า
ครับ เป็นห้าเป็นหนึ่งเป็นเก้าแม่นบ่ปู่เป็นสองก็ได้ที่ปู่ผมเบิ่งได้นี่
แล้วแต่ผู้เพิ่นมัก
เนาะ เนาะ
หา
สองชัดๆได้ตัวนี้ผมว่า
ปูว่า ปูว่าแล้วแต่สิตีเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอานะคะ เพราะว่า เลขในขันปูมีแค่สามตัวนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อวิไลเคลียร์ออกมาให้เบิ่งนะคะ เพราะว่า
อ่ายัน เอฟ ซี บ่เห็นชัดนะ
มันเข้ามุม เอฟ ซี สิบ่เห็นนะคะเนาะ
ครับอืม
อ่ะ
มีเลขอยู่สามตัวครับ เอฟ ซี
เก้าเก้าห้าหกเก้า
หาเก้าเก้าหาหกเก้าแล้วก็หาหนึ่งเก้าหาหนึ่งหกเนาะปู
ครับ
หาปูตีให้ซ้ำนี้นะคะ ห้าเก้าเก้า ห้า
เนี่ยอยู่บักแตงเห็นไหมอยู่ตรงนี้
หกเก้า
บักแตงคำตี
เอาบอกแตงมาให้ปูเนี่ยปูว่ามีเลขก็สั่น
จ้ะ โอ้
พี่หาเห็นป่ะ นะคนหาเอา อ่า
นี่
อืมเอา นี่ครับเอฟซี
เลขอีหยังเนาะนี่
มีเลขสองอีกนี่ครับอยู่ในเมล็ดแตงไทยเอา
เลขสอง
เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งทีละกล้องนะครับ นี่ครับ แตงไทยครับ เนี่ย เอามากเราเห็นตัวเลขแบบนี้เลยบ่ปู
อืม
ครับ นี่เลขตัวเลขเป็นเลขสองชัดเจนเลยนะครับ
อืม
อยู่ในแตงไทยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยครับ
อ่าใส่ ใส่ทางส่อง
แตงไทย
ให้ฉบาผ้ารวยกับผู้ผาเบิ่งน้ำแน่
เอา ชัดเจนบ่
อ่าเอาลงอีก
บ่
เอา
บ่เห็น
นี่
อ่า
อ่าชัดเจนแล้วครับ
ตัวนี้ ชัดเจนเป็นเลขสองเนาะ
อันนี้ เป็นแตงไทยเด้อครับ อืมบ่แม่นแตงลาว เออ แตงไทย มีเลขสอง โอ้ ชัดเจนงามเลยปู่ เกิดขึ้นได้แบบใดเอา
แม่นจ้ะ
กะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาครับ เป็นแนวทางเด้อครับ ทุกสิ่งอย่างเกิดจากธรรมชาติบ่ได้แต่งขึ้นเนาะปู่
อืม
อ่า
อืม
อ่า
ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าฉบาสิพามาเบิ่งปูปูว่าจะออกไปธุดงค์อยู่กลางดงอยู่เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ
เป็นเลขสอง เอา
อ่า ปกติภูมิเจ้าที่ที่ฉบาเคยติดตามปูนะคะเนาะอ่า เวลาปูออกไปนะคะธุดงค์อยู่กลางป่านะคะฉบาจะตามไปปูจะเฮ็ดขันน้ำมนต์ภูมิเจ้าที่อยู่หั่นเพิ่นดีแห้งค่ะ เอฟ ซี แตกสามตัวตรงมาถึงสามงวดติดนะคะ อยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็ สองตัวเดินยาวเจ็ดแปดงวดเลยนะคะเนาะช่วงหน้าแล้งนี่นะคะ ปูจะออกไปธุดงค์ประจำนะคะเนาะปูว่าปีนี้ก็สิออกไปคือเก่านะคะ อยู่ อยู่หม่องเก่าบ่ค่ะ ปูสิไปหม่องเก่าบ่ค่ะ
เขานะ
ไปหม่องเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าภูมิเพิ่นดีแฮงค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ปู่จะเฮ็ดขันน้ำมนต์แบบให้เบิ่งสดๆพร้อมเพราะว่าปู่สิบ่จับบ่หยังเลยค่ะ ปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์ปู่สิค้างไว้นะคะ ค้างไว้ปากบาตรแล้วก็แล้วแต่สิไปเองนะคะ แนวทางนี้คือแตกตลอดนะคะ ถ้าได้ไปธุดงค์อยู่กลางป่านะคะเนาะ ปู่ปู่ฝันดีบ่ค่ะ
มันขึ้นมันฝันหยังฝันก็ฝันดีจำบ่ได้
ฝันดีอยู่ แต่ว่าแฮ่งจื่อบ่ได้ว่าฝันหยังแต่ว่าแฮ่งฝันดีล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ปู่มักคู่ใดค่ะ เป็นพิเศษนี่ปู่นี่นี่
สามตัวเนี่ยล่ะ
อยู่ในนี่ล่ะติปู่ แห่งว่าบ่เน้นคู่ใดคู่หนึ่งนี่
บ่
ค่ะ เอา
ยัง
บ่เน้นคู่ใดคู่หนึ่งว่าซั่นเอาเอาขันน้ำมนต์ออกให้เพิ่นเบิ่งแล้วแล้ว
เอาครับเอฟ
อันนี้
ซี ก็คือสิเบิ่งแล้วนะครับเลขขันน้ำมนต์ปู่แล้วบาดนี้มาเบิ่งตัวเลขที่ปู่จับออกให้นะครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแอดขอเปลี่ยนมุมกล้องกันเด้อบัดนี้
ครับถ่ายทำกันหลายช่องครับ
นี่ก็
ซื้อ
เอาครับนี่เป็นตัวเลขที่ปู่จับออกจากขันน้ำมนต์มาให้เด้อครับ แนวทางครับมีห้าเก้าเก้า ห้าหกเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหก แล้วก็แนวทางสุดสองตัวครับมีเก้าเก้า หกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี
ค่ะ
ปูบ วงกลมให้ เอฟ ซี จักคู่สองคู่เนี่ยบ่ปูหรือจังใด
นี่ทั้งสามตัวนะ
อ๋อ
อืมตัวนะ
เอาอยู่ในนี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
อ๋อ
อืม
บ่บ่ให้เน้นละติ
นี่
มักชอบผู้ใดจัดเลยแม่นบ่ปู
จัดรถ
เอา
ค่ะ ตัวเลขก็บ่หลายคู่เนาะก็จัดง่าย
แต่แต่ว่าถ้าวิ่งปู่ว่าให้วิ่งเก้าว่าซั่นค่ะ เด่นเก้านะคะงวดนี้เนาะคันวิ่ง
มันก็เรียกแต่แต่เนาะแบบว่ามันจับมันสับกันเป็นหลายตัวซื่อคือมันหลายซื่อ
แม่นอยู่ดอกปูมันสับกันซื่อ
ค่ะ
ถ้าสิคิดไปแล้วก็สิมี บ่หลายมีสามตัวปู่ก็เลยจับออกมาให้นะครับเอฟ
เพราะ เพราะว่าอั่นเก้ากับหกนี่ก็เราก็แปลออกมานะคะเนาะกลับหัวให้กับตัวนี้หนึ่งเก้ากับหกนี่ก็กลับหัวให้นะคะเนาะมันก็เลยเบิ่งจะหลายตัวแน่นะคะบ่หลายตัวดอกค่ะก็ส่ำเลขสี่คู่นะคะเนาะแต่ผู้ใดมักวิ่งวิ่งไปที่เก้านะคะปู่ว่าปู่นิมิตฝันนะคะ
ซี แม่นครับแม่น
ดีพร้อมนะคะเนาะ อ่าลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
อ่าปู่ว่ามักทอกันเลขอยู่ในนี้เลยบ่เน้นตัวใดตัวหนึ่ง
แหมมันก็ แปดศูนย์บ่เอาเนาะเจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์อะไรคือแปดศูนย์
โอ้ โอ
อ๋องวดที่แล้ว
้งวดที่แล้วบ่ปู่โอ
วันนี้ว่า
งวด้ที่แล้วมีแปดศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามแล้วก็
ครับ
บ่แปดแปดแปดศูนย์บ่ได้เอา
ศูนย์หยังอีกก็ปู่ อ๋อ
แปดศูนย์
ครับ
ค่ะ
ถ้าแปดศูนย์ในตารางให้ซื้อนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้แต่ว่าที่ฝันไว้เนี่ยเนาะคล้ายว่าหมดก่อนเนาะฝันว่ารถคันสีเขียวที่เขาเจ้ามาวัดนะมันมันจอดไว้หน้าห้องน้ำรถคันหนึ่งมาตำบัด จำได้แต่ทางหน้ามันว่ามันเป็นเลขไอ้เบอร์โทรศัพท์ตีเลยมันเห็นแต่ไอ้ศูนย์แปดกับเก้าสี่เป่าแต่เก้าสี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แปดศูนย์บ่
อ๋อ อ่ะงวดนี้พิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าอีกวันนี้เพราะว่ามัน อ่างวดมันออกไปเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งมันออกเบอร์โทรศัพท์
อืม
เบอร์บรรทุกพ่อ
ค่ะ
อืม
ว่าอันนี้ก็หาหนึ่งว่าเบอร์สี่ไม้วันนี้อาจออกหาหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะ
เอาโทรศัพท์
ครับ
ค่ะปู่เว้าบ่เก่งเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะพอดีว่าปู่คือบ่เว้านะคะเนาะปู่เว้าบ่เก่งนะคะก็อ่าได้แนวทางไปนะคะเนาะไปพิจารณาเบิ่งเอานะคะ แต่ว่าปู่ก็ว่าสิออกไปธุดงค์นะคะค่ะไปหม้องภูมิเจ้าที่ที่ว่าเพิ่นให้แม่นๆนั่นล่ะค่ะ เอฟ ซี ที่เราติดตามกันนะคะช่วงหน้าแล้งของปีที่แล้วนะคะผู้ใดติดตามก็คงสิรู้นะคะเนาะ
ครับ
เพราะว่าภูมิเจ้าที่อยู่หั้นเพิ่นแม่นอีหลีค่ะเพิ่นแม่นอีหลีนะคะเนาะผู้ใดติดตามสิรู้นะคะอาจั่งใดเราก็ไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะเนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ แนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ
สาธุครับปู่
สาธุสาธุค่ะอ้าวลงนะคะเนาะอ่าสุดท้ายขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยครับเบิ่งชมน้ำกันแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขขันน้ำมนต์ปู่แล้วก็ปู่จับออกมาให้นะครับ
ที่เอล
มักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน
ผู้พิจารณาไปวัดก่อน
งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ แนวทางของปู่ธุดงค์ครับอ้าวชัดเจนนะครับ ตัวเลขแนวทางอ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าโชคโชคมันหมานสุขุสุขคน สวัสดีครับ